ทะแดนมาแล้วนะคะ เจลน้ำดอกไม้สุดยอดฮิตของพี่ดีเจนุ้ยนะคะ ทนกระแสไม่ไหวจริงๆ ก็เลยต้องยกหูโทรศัพท์โทรไปบอกพี่นุ้ยว่าเนี่ยขอเอามาลองหน่อยได้ข่าวว่าดีดีนะคะ กล่องน่ารักมากนี่ อืม หอมมาก หอมมาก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 ๆนะคะ ได้ดมแล้วเนี่ยเหมือนอยู่ในสวนดอกไม้เลยนะคะ นี่พอใช้แล้วมันก็จะไม่มีสีเลยนะคะกลืนไปกับผิวเลย ลองทาที่หน้าเมื่อคืนนี้ดีมากๆ เพราะว่าตื่นมาเนี่ยรู้เลยว่ารูขุมขนมันกระชับขึ้นนะคะ จากหน้าที่แบบรูขุมขนใหญ่ เพราะว่าปกติแล้วฉันเป็นคนหน้ามันมาก แล้วอากาศที่เมืองไทยเนี่ยก็ร้อนมาก อันเนี้ยเอาอยู่ตื่นขึ้นมารูขุมขนกระชับผิวเนียนเด้งจิกเลยค่ะ สวยแน่นอนของพี่นุ้ยเนี่ยดีอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมไปซื้อกันนะคะสาวๆ ขวดละสามร้อยกว่าบาทเองค่ะ